สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกับหนุ่มอีสานใต้แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ขึ้นของไปส่งลูกค้าครับผมมื้อนี้ จัดแบบสูงๆเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้หลายนะครับเลยใส่สูงนะครับ ยังขึ้นของบ่ทันแล้วอยู่นะครับ ใส่แบบสูงๆครับ อันนี้เป็นเพลาเดิมนะครับบ่แม่นเพลาลอยนะครับ เพราะว่าไอ้ คันนี้ใส่เต็มที่ก็น่าจะอยู่ระหว่างประมาณสามตันครับ บ่ได้ใส่หลายกว่าหั้นนะครับ ประมาณสามตัน เพลาเดิมมันก็รับได้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหยังพี่น้อง ไอ้ไปใส่โช้คมาใหม่นะพี่น้อง ตอนแรกไอ้โช้คขาวนี่มัน มันอยู่คนละฝั่งนะครับ ก็เลยไป ใส่โช้คไขว้เพิ่มนะครับ สร้างเพิ่นประเทศเห็นนี่มันแนวนี้ เอาสีส้มไปอยู่ข้างเดียวกัน สีขาวมาอยู่ข้างนี้จะเฮ็ดแนวใดยังวะ ให้ใส่โช้คไขว้นี่เป็นโช้คสีส้มนะครับ แต่เพิ่นประเทศมาเนี่ยผัดไปรับรถมาผัดบ่ได้เบิ่งนะครับ เอามาใส่แล้วมากลมเบิ่งจังหัว โอ้เพิ่นใส่มาแนวนี้ จักอีหยังยังว่าสร้างพี่น้องเอ้ย จัดแบบเต็มๆครับมา ยังเหลืออีกหลายนะครับ ยังใส่เพิ่นเบิดอยู่ ใส่เบิดกับหนายเต็มเปียครับมื้อนี้ แบบสูงๆเลยครับพี่น้อง ไอ้ข้างหน้านี่ก็ใส่อีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนใส่แล้วนะครับ ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวจะถาเบิ่งครับผม ขึ้นเซตแล้วครับ สูงๆเลย ขึ้นเซตเรียบร้อยครับ กำลังจะออก ออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ จัดเต็มครับ โอเคครับ เดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ